เปิดร้านทำธุรกิจไฟไหม้ครั้งหนึ่งเท่ากับศูนย์ อย่าปล่อยให้อัคคีภัยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ธุรกิจของเราต้องสะดุด สำหรับเพื่อนๆที่ทำธุรกิจสิ่งที่เราต้องมีก็คือประกัน เอส เอ็ม อี ประกัน เอส เอ็ม อี นะคะ นอกจากที่จะให้ความคุ้มครองในส่วนของสิ่งปลูกสร้างก็คือตัวอาคารตัวร้าน ยังให้ความคุ้มครองครอบคลุมไปถึงทรัพย์สินต่างๆที่อยู่ภายในอาคารอาทิเช่น เครื่องจักรหรือเครื่องมือราคาแพงที่มีน้ำหนักเยอะขนาดใหญ่ขนย้ายลำบาก สต็อกสินค้าจำนวนมากๆ หรือสินค้าที่มีมูลค่าสูง ที่สำคัญนะคะ มีในส่วนของค่าเช่าที่พักชั่วคราว เงินทดแทนกรณีที่ธุรกิจสูญเสียรายได้ ประกันภัยกระจก ประกันภัยเงินสดที่อยู่ในกิจการ โจรกรรม และที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับทุกธุรกิจนั่นก็คือประกันภัยความรับผิดต่อบุคคลภายนอก เช่น หากลูกค้าเข้ามาใช้บริการในร้านของเรา แล้วเกิดสะดุดพลัดตกหกล้ม ประกัน เอส เอ็ม อี ก็ช่วยดูแลลูกค้าให้ด้วยค่ะ การตัดสินใจทำประกัน เอส เอ็ม อี ควรทำโดยได้รับคำปรึกษาจากมืออาชีพที่ให้คำแนะนำที่เหมาะสมกับความเสี่ยงของธุรกิจ และตรงกับความต้องการของคุณ ครูเอ๋พร้อมให้คำปรึกษาประกันภัยอุ่นใจให้มืออาชีพดูแล